สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ยเราก็มีเรื่องราวมาบอกเล่ากันสักเล็กน้อยนะครับ ตามปกคลิปกันเลย หลังจากที่เราได้เห็นตัวอย่างใหม่ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาไม่นานนี้ใน Resident Evil สี่ Remake ที่หลายคนรู้สึกว้าวและตกตะลึงไปกับภาพกราฟิก และบรรยากาศเก่าๆของเกมนี้กันอย่างมากมาย รวมไปถึงระบบการเล่นที่พัฒนามากขึ้นกว่าเดิมชนิดหลายเท่าตัว ซึ่งพวกคุณไม่แปลกหรอกครับที่จะรู้สึกตื่นเต้นไปกับอะไรแบบนี้ แต่สำหรับผมเนี่ยขออนุญาตมองนอกเรื่องไปสักเล็กน้อยนะครับ เพราะผมเองเนี่ยดันเกิดไปสะดุดตากับเจ้าศัตรูตัวใหม่ ที่มีหน้ากากเป็นกระทิงสีดำแทน โดยผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะเกิดความสงสัยและรู้สึกว่าศัตรูตัวนี้เนี่ยมันเคยปรากฏตัวใน Resident Evil สี่ ในฉบับ original หรือเปล่า ความจริงแล้วไม่เลยครับ แต่มันเคยอยู่ในรูปแบบของ concept art ที่ไม่ได้นำออกมาใช้ในร่างสุดท้ายของการพัฒนา Resident Evil สี่ ในหนังสือ Resident Evil สี่ Archive ทู นั่นเอง โดยถ้าให้พูดไปเนี่ยมันก็คือหนึ่งในเหล่าของพวกกานาโด หรือสาวกในลัทธิ Los Illuminados ที่ออสมุนแซลเลอร์ควบคุมอยู่ครับ ทั้งนี้เนี่ยพวกเขาก็ได้นำ concept art บางส่วน มาปรับใช้ให้มีความสดใหม่มากขึ้น และเรียกเสียงฮือฮามากขึ้นอีกด้วย โดยต่อไปนี้นะครับลีออนจะไม่ได้แค่ระวังเลื่อยอย่างเดียวแล้ว แต่จะมีค้อนขนาดใหญ่ของเจ้าตัวนี้คอยจัดการอีกด้วยครับ โดยเจ้าหัวกระทิงหรือว่าศัตรูตัวนี้นะครับ คาดว่าไม่น่าจะล้มได้ง่ายๆเหมือนกับเหล่าพวกกานาโดทั่วไป แต่อาจจะทำ damage ที่รุนแรงพอให้ลีออนต้องหนาวกันบ้างแหละ แต่จากที่ดูมานะครับข้อเสียของตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะหนีไม่พ้นความเชื่องช้า ที่จะขยับกดดันเราเข้ามาหาจนทำอะไรไม่ถูก ก่อนจะโจมตีใส่เราอย่างหนักหน่วงนั่นเอง ซึ่งผมเองเนี่ยก็ยังไม่ทราบได้นะครับว่าเจ้าหัวกระทิงตัวนี้เนี่ยจะมีท่า one hit kill เหมือนกับเจ้าเลื่อยหรือเปล่า ยังไงเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ